สวัสดีครับ วันนี้หนองมั่งมี Channel นะครับ ผมก็จะพามาทำกบยางนะครับ กบยางแบบ นี่นะครับ นี่คือตัวอย่างที่ผมทำนะ ทำไมผมจึงต้องมาทำเองล่ะทำไมไม่ต้องซื้อเอา คือ กบยางทั่วๆไปนะครับ เขาจะทำเป็นแบบ อย่างเช่นโมนแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับโมนอย่างนี้ โมนแบบนี้นะ จากประสบการณ์ที่เรา ไปตีปลามานะครับว่า เวลาปลามันกัด มันจะกัดแล้วก็ ไม่ค่อยอยู่ คือ กัดโดนแต่ว่าเราวัดไม่ติด
ว่าเราอ่อน
ผมว่าด้วยส่วนตัวของผมแล้วก็ใช้เหยื่อยางมากับหลายๆยี่ห้อนะครับ ผมว่า มันน่าจะมีสาเหตุอย่างเช่นว่าอย่างนี้นะครับ คือโมนมันมันแบนไปนะครับ หากเราใส่เบ็ดขนาดหนึ่งโอเข้าไปนะ นะ มันก็จะทำให้ตะขอเบ็ด มันมันมันแหงนเกินโมนไปนะครับ เวลาตีไปเราก็ย่ามมันจะเกาะยากนะครับ อย่างเงี้ยเบ็ดตรงเนี้ยหลังซึ่งหลังมันจะต่ำมาก ผมจึงเหลาไม้เอาทำเอานะครับ เพื่อที่ว่า เนี่ยครับ ให้หลังมันสูงๆไว้ เพื่อที่จะให้ยางมันสูงขึ้นมา แล้วก็จะทำให้เบ็ดเรา มีการทำทำมุมได้แหงนขึ้นมาหน่อยนึงนะ เพราะเวลาเราวัดแล้วมันจะติดง่ายหน่อย ผมจึงต้อง เหลาโมนขึ้นมาเอง ซึ่ง โมนที่สั่งมันจะไม่มี ไม่มีแบบนี้นะครับ มันจะหายากมากนะครับ จากประสบการณ์แล้วมันมันไม่ค่อยมีนะครับ คือยางที่เราทำวันนี้ก็ว่าอุปกรณ์ที่เราทำก็วันนี้ก็จะมีเนี่ย ยางยาง ยางพารา แบบนี้ สั่งมานะ มันจะมียางขาวแล้วก็ยางใสนะ จริงแล้วยางใสรองพื้นสักสองรอบผมว่าน่าจะดีเพราะว่ายางมันจะมีความเหนียวทำให้กบเราเนี่ยเกิดความเหนียวมากขึ้นนะ แต่ถ้าเป็นสีเลยนะผมว่ามันมันจะเชิงกรอบๆหน่อยนึงแต่ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบนะ ก็จะมีน้ำส้มสายชูนี่นะน้ำส้ม แล้วก็จะมีพวกสีเงี้ย สีที่เราชอบผสมไว้เอาสี อะคริลิกหรือสีอะไรก็ได้สีน้ำเงี้ยไอ้ ไม่ใช่สีน้ำ ผสมกับยางพาราก็จะได้สีออกมา สีไม่ยากเท่าไหร่ละครับ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นยางไอเป็น น้ำส้มสายชู ทำการจุ่มไปธรรมดานี่นะจุ่มให้ทั่วนะ ก็สลัดทิ้งให้หยด สลัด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  เอาบางๆก่อนนะครับรอบแรก เคาะให้เสด็จเลย แล้วเราก็ขึ้นมาหมุนหน่อยนึงนะครับเพื่อได้ให้น้ำยางมันวิ่งเลี้ยงตัวตัวมันเรียบก่อน เสร็จแล้วเราก็ จุ่ม น้ำส้มสายชู กันน้ำยางด้านนอกมันไหลนะ เราก็ทำการเสียบไว้นะ ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาที ให้น้ำส้มมันแห้ง แล้วเราก็จะสามารถจุ่มรอบที่สองได้นะ อันนี้เราจุ่มไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราใส่เบ็ดตัวนี้มันจะ ทำการ โมใหม่มันจะงั้นๆหน่อยนึงนะครับ เราใส่เข้าไป หมดนะ จะได้ประมาณนี้ ด้วยความสูงของหลังเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำให้เหยื่อมีความหนามากนะ เราก็ เอาพอดีพอดี กดให้มันนิ่มๆพอดีพอดีก็พอ เพราะเนื่องจากว่า ถ้าเราทำหนาเกินไปเราทำสูงอย่างนี้นะโอกาสติดก็จะน้อยลงไปเหมือนกันนะแต่ถ้าเราทำแบบพอดีพอดีนะเวลาปลากัดนะดู จะมีโอกาสแหงนขึ้นมาสูง โอกาสติดก็จะสูงไปด้วยนะ อันนี้เป็น ประสบการณ์ของผมเองผมชอบแบบนี้นะครับส่วนใครที่ชอบแบบไหนก็ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับเราสั่งมาทำกันดู ส่วนตัวผมตามที่ตกมาผมว่า แบบนี้โอเคสุดแล้ว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเป็นเทคนิคนะครับ เวลาเราเจาะเราเจาะเนี่ยนะเจาะด้านล่างหน่อยนึงนะครับไม่ต้องไปเจาะตรงปลายนะ เจาะด้านล่างนิดนึง เจาะประมาณนี้นะครับนี่ใต้คางนี่นิดนึง เพราะเวลาเราตีแล้วก็เราหมุนนะเหยื่อมันจะหน้ามันจะเชิดขึ้นมาหน่อยแล้วก็เหยื่อมันจะลอยดีนะครับ ซึ่งใบพัดที่เราใส่ มันจะเป็นใบพัดแบบ แบบ ใบเรียวๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นะ นี่นะครับ ใบหลิวที่เราใบ ปิ้นที่เราใส่มันจะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับมันจะตีน้ำได้ดีขึ้นนะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองไปใช้ดูนะครับ ลองจุ่มรอบสองกันเลยนะครับ รอบสองกันไปเลย เห็นว่ามีฟองอากาศเราก็จิ้มมันนะครับ พอมีความแห้งสักหน่อยนะครับตูดมันก็จะบางๆหน่อย จุ่มได้ครับอย่างนี้จุ่มได้ บางคนที่เขาทำขายนะครับเขาก็จะซื้อโมนมาเนาะ แล้วก็โมนที่เขาทำขายน่ะมันก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับ คือเขาไม่ ไม่มีใครมาหลอกอย่างนี้หรอกครับว่ามันได้ช้าเนื่องจากว่า โมนที่ที่ ที่เขามีขายหรือเขาทำเองอ่ะมัน มันทำได้ปริมาณเยอะๆแล้วทีนี้เวลาเขาจุ่มออกมามันก็จะตัวเหมือนกันหมดเนาะ แต่ส่วนเราเนี่ยเราก็ พยายามจะทำให้มันแบบมีความแตกต่างหน่อยนึงเพื่อจะหา ข้อ แตกต่างความแตกต่างของแต่ละตัวนะ ว่า อ่ามันมีข้อดีข้อเสียกันยังไง ลองใช้ด้วยตัวเราเองนี่นะนี่คือ จากประสบการณ์แล้ว หน้าตายังไงก็ได้แบบไหนก็ได้ แต่ความสำคัญก็คือ ตรงท้องต้องแบน เพราะเวลาเราหมุนมามันจะต้านน้ำมา แหลมก็ไม่เข้าท่าเท่าไหร่ แล้วก็ หลังต้องสูง แล้วก็ อย่าหนามาก สามอย่างแค่นี้ครับ จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการที่จะ ได้ตัวแน่นอน ผมว่านะคือโอกาสปลากัดมันก็น้อยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ากัดแล้วจะได้ตัวไหม นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมคิดว่าอย่างที่เราทำเองเนี่ยเราก็ เอาให้ได้ตัวมากที่สุดครับส่วนตัวเล็กตัวใหญ่จะปล่อยไม่ปล่อยก็ว่ากันอีกที ครับรอบต่อรอบสามนะครับเรามาดูรอบที่สามกันเลยนะครับ แต่อยากฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ถ้าเราทำหลังสูงจนเกินไปนะครับ ถ้าเราทำหลังสูงจนเกินไปเนี่ย หากเราจะให้มันติดมากเราจะแหงนเบ็ดขึ้นมางัดเบ็ดขึ้นมาน่ะ ถ้าเรางัดมามากไปนะ ปลาที่ติดก็หลุดง่ายเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเรางัดเอาจนแบบ เออมากจนเกินไปแล้วเวลาปลาซึ่งปลาช่อนเนี่ยเวลา โดนเบ็ดปุ๊บมันก็จะดิ้นแรงมากนะมันก็จะสะบัดมีโอกาสสะบัดหลุดได้ แหงนขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าอย่ามากจนเกินไปนะอย่าให้มันเบ็ดเสียทรงมากจนเกินไปนะ อ่ามันก็จะมันก็จะเป็นผลดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า งัดเอาซะจนตัวเบ็ดเสียทรงแหงนขึ้นมาอย่างนี้เลยแหงนขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ก็ไม่ไหวนะมันมันก็หลุดได้เหมือนกันนะครับถึงจะมีแง่งอะไรก็หลุดนะ ปลาช่อนดิ้นแรงมากนะ ยังไงก็ รอฝากติดตามชมแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปตกทำเสร็จแล้วว่าโอกาสมันจะ มันจะเป็นยังไงปลากัด ยังไงเรากัดเราออกมาในรูปแบบไหน จะจริงอย่างที่ผมว่าไหม หรือว่าผมแค่คิดไปเอง ด้วยกันห้ารอบนะ จะเริ่มอ้วนๆขึ้นแล้วนะ เนื่องจากว่าเราจุ่มระยะเวลาใกล้กันเกินไปนะครับมันก็จะทำให้มันตัวอ้วนหน่อยไม่มีปัญหานะครับเราทิ้งไว้นานๆแล้วค่อยแกะก็ได้ครับ เราทิ้งไว้นานๆสัก สองสามชั่วโมงแล้วก็ค่อยแกะก็ได้แต่แกะแล้วยังใช้งานไม่ได้นะครับต้องทิ้งไว้อีกสักวันหนึ่งน่าจะดีกว่า แล้วเราเอาไปใช้เลยอ่ะมันอาจจะ เหมือนมันจะบวมน้ำอยู่นะครับ ก็จะมียางเก่าจะมีเศษติดอยู่แล้วก็แต้มบอกนะครับ เราจะจุ่มยางสี่รอบนะครับ รวมทั้งจุ่มสีอีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นห้ารอบ มาดูดูผลงานเวลาแกะออกมามันจะ หนาไหมยางมันจะเด้งดีไหมนะ มวลพวกนี้ใช้ไม่ได้หรอกครับ ได้ แล้วก็มาแต้มตา แต้มลายแล้วแต่ชอบนะแต่ลายนั้นลายตรงหลังถ้าเราแต้มมากไปมันก็จะทำมันซึ่งมัน ลายที่เราเขียนไปมันก็คือยางนั่นแหละครับยางผสมสีเนาะ มันก็จะทำให้ แต่ถ้าเขียนตรงหลังหลังมันก็จะมีความแข็งเพิ่มขึ้นมาอีก เราก็ไม่ควรเขียนมากเนาะถ้าว่าเราไม่ชอบหนามากนะ ควรเขียนแต่ เขียนพองามนะครับเขียนพอควร มีกระพุดกระปิดนิดหน่อยๆพอเป็นสีสัน แต่ตัวนี้มันก็จะมีความแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ ขนาดนี้ดีมากแล้วครับผมชอบขนาดนี้ ลองทำไปใช้กันดู ลืมใบหลิวแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำลูกหมุนยาวๆสักหน่อยนึง หมุนมาเนี้ย เนี่ย อันนี้มันยาวไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใบหลิวมันอยู่ประมาณนี้โอเคเวลาเราหมุนหมุนไปปุ๊บ อ่า ไอ้ลูกหมุนจะขึ้นด้านข้างอย่างนี้นะใบหลิวก็จะตีน้ำข้างบนปั๊บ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  ถ้าทำใกล้เกินไปนะครับทำใกล้เกินไปนะ ใกล้เกินไปจริงอยู่ว่าปลามันปลามันกัดโดนง่ายเพราะว่ามันอยู่ใกล้เบ็ดเนาะ แต่ว่าโอกาสที่ว่าปลาจะ ให้ให้ความสนใจน้อยกว่านะ มันมันมันใบหลิวมันจะขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะมันอยู่มันอยู่ข้างใต้ ไอ้ body เราอะเนาะ แต่ถ้าเราทำมาไกลๆเนี่ยมันก็จะลอยขึ้นแล้วก็ตีน้ำปั๊บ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  รับรองครับผมว่าได้ผลกว่า แล้วก็เห็นผลได้เร็วกว่า ซึ่งบางครั้งนะครับ ถ้าเรามีกบกระโดดใช่ไหมล่ะเราเราจะต้องเตรียมเป็นกบกระโดดแต่ว่าไอ้นี่ไม่ต้องนะครับเราแค่ เขย่าปลายคันนิดเดียวใบหลิวก็ตีน้ำ สร้างความน่าสนใจไม่ ไม่น้อยกว่ากบกระโดดนะครับเพราะว่า ถ้าเราเปลี่ยนเป็นกบกระโดดแล้วก็เกียดมา ถอดกิ๊บถอดอะไรเนาะเราก็เล่น action โดยใช้ปลายคันเอานะครับ มันก็จะทำให้เหยื่อเราสร้าง action ขึ้นมาใบหลิวก็จะตีน้ำปั๊บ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 มันก็เท่ากับมันมีเป็นกบกระโดด ยังไงลองทำดูนะครับผมว่ามันน่าจะ เป็นประโยชน์กับ นักตกปลาหลายท่านนะครับลองดูนะครับผมก็ไม่ใช่เซียนหรอกแต่ว่าผมเอาอาศัย อาศัยประสบการณ์ผมอะเนาะเล่าสู่กันฟังแล้วกัน นะครับฝากไว้แค่นี้ก็จะมาถึงรอบที่ห้าแล้วนะครับ รอบที่สี่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวรอบที่ห้าแล้วนะครับทีนี้จะเป็นการจุ่มสีนะครับ จุ่มสีนี่ผมจะจุ่มรอบเดียวนะครับ จุ่มรอบเดียวเพราะว่า ปกติถ้าเรา ทำแบบถ้ามียางดิบนะครับ เราจะจุ่มยางดิบประมาณสามรอบนะ แล้วก็จุ่ม ยางขาวที่มีสีขาวนะหนึ่งรอบเพื่อรองพื้นนะครับ แล้วเราก็ ถึงจะมาจุ่มสีนะครับ แต่นี้ของผมมันมันไม่มียางดิบผมก็เลยจุ่มยางขาวมาแล้วสี่รอบ รอบที่ห้าผมก็เลยจะ จุ่มสีเลยนะ มาครับมา
น้องว่ามีสติ๊กเกอร์ไหม มีสติ๊กเกอร์ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ทำไม่ยากนะครับลองทำกันดูนะครับ ถ้ามันแห้งสีก็จะชัดขึ้นมาอีกนะครับ แต้มตานี่เราจะ ใช้เป็นตาสองชั้น อุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือ ตะเกียบ แล้วก็ น้ำส้มสายชูเหมือนเดิม นี่ต้องใช้ฝีมือหน่อยนึง ทีนี้เราหากเราจะ แต่งลายสักหน่อยเราก็ หาสี อะไรก็ได้ตามที่เราชอบ เขียนเป็นสัญลักษณ์ของเราสักหน่อย แต้มได้แล้วนะครับ แต่เราอย่าแต้มตรงที่ว่าถ้ามีน้ำส้มติดอยู่นะ อย่าแต้มนะครับมันจะทำให้ ไอ้ยางพาราสีที่เราแต้มลงไปนะมันจะไม่ติดนะ มันก็จะเป็นขอบตาสองชั้นอย่างนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เหลือแต่รอให้มันแห้ง รอให้มันแห้ง เดี๋ยว ถ้ามันแห้งแกะ ตอนมาแกะแล้วผมจะแกะมาให้แกะให้ดูอีกทีนะครับ ตัวละตัวละร้อยเออถ้าสี่ตัวนี่ก็ โอ้ยหลายบาทหลายตังค์ เราที่ได้มามันก็ไม่ได้ดั่งใจเราด้วยนะถ้าเรามาทำเองมันก็ ไอ้สมใจเราละอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นความภูมิใจเราด้วยเนาะ เราทำมันกับมือแล้วมันก็ ใช้งานได้อย่างนี้นะแล้วมันก็ได้ดั่งใจเราด้วย มันก็จะมีแล้วสองตัว ชอบสีเหลืองเลมอนเขียวเลมอนแน่มากเลยนะเลมอน ออกเหลืองๆเขียวๆนะ ปลากัดดีนักแล เดี๋ยวเราแกะกันนะครับรอแป๊บนึง เราจะลองแกะดูนะครับ พอแกะได้แล้วยัง พอแกะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ดูก่อน เริ่มจากตัวนี้ก่อน การแกะนะครับไม่ยากนะปาดเลย ดูลง ไปหมดเลยนะครับ ไปไปตัวปึ๊บ เลื่อนกลับมาเราก็จะได้โมนอย่างนี้นะ เย่เลย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวโอเคครับ ได้ครบทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตัวเบ็ดแล้วก็ ไปลองตีดูกันนะครับเอาไปใช้งานจริงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า เดี๋ยวผม จะไปลองตีให้ดูนะครับ จะได้ตัวไหม สำหรับ การทำ กบยางวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามหนองมั่งมีด้วยนะครับ หนองมั่งมี Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ